ใครวะใครวะ
ทำไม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 เราถึง
เริ่มยัง
ปล่อยให้เราโสดขนาดนี้ลูก
ไม่มีแฟนเหรอ
เฮ้ย
ว่าก็เขียว
ร้องไห้
น้ำตาไหลบ้าเนี่ยเออ
จะร้องไห้เลยเหรอ
มันโดนเนาะ
ก็ มันโดน มันก็มันก็ ก็แปลกมากที่พอมันแบบว่าคิดมากขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเพราะว่าเราก็อายุเริ่มเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่ะ จริงๆเรากลัวหรือเรากังวลอะไรไหมกับเรื่องความรักณวันเนี้ย
อืม จริง ๆ ไม่ได้กลัวและกังวลอะไร แต่ว่าคิดว่าไม่ค่อยมีเวลา มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานเยอะไม่มีเวลาที่จะแบบ เหมือน ศึกษาใครขนาดนั้นเงี้
อืมอืม
มี
ยค่ะ
อืม
เพื่อนๆเขามีชงให้เราไหมแบบว่าหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆก็เพื่อนๆก็มีชงแต่เพื่อนๆก็สกรีนเยอะ
เอออ๋อก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผิดผิดที่เพื่อนอีก
ก็คือต้องผ่านสายตาเพื่อนก่อนเลย
ใช่เพราะก็โสดอยู่อย่างงี้เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนกันซีน
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเพื่อนมีไปหมดแล้ว
เพื่อนพี่แบบ
เออแต่
แต่เพื่อนไปหมดแล้วหรือว่า
ไง ไม่แบบเพื่อนนินิชาอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
อ๋อ สด
คนก็ทักมาหาเราเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยชอบเขาเราก็สกรีนเหมือนกัน
จะจีบนิชา
ก็กันซีนกันไปกันมา
อ๋อแสดงว่ามีคนมาดีลผ่านเราเพื่อที่จะแบบว่าเป็นสะพานไปจับนิชา
มาจีบนิชาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรโอบก็คือเขาสวย
อ่
อ๋
อ่ะ
เราก็
า
อเราก็สวย
สวย
ก็เนี่ยสกรีนให้กันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีไม่มีใครมี
อ่ะไม่งั้นถ้าคนมาจีบนิชาเราต้องสกรีนยังไงบ้างให้เหมาะกับเพื่อนเรา
อ่า
ต้องดูเยอะหน่อย เออหลาย ๆ อย่างเงี้ยต้องแบบต้องต้องต้องเป็นคนคนดีคนจริงใจน่ารักกับเพื่อน
อ่า อ่า
คิดว่า
อย่างเงี้ย
และสเปคเพื่อนเราเป็นยังไงสเปคเพื่อนเรา
ใครเนื้อหอมกว่ากัน
สเปคเพื่อนเราเหรอ ชอบคนแบบ อุ้ยไม่รู้ไปเขาไปตอบเอง
เอ้า
อ้าว
มันจะรู้
<laughs> ไม่ไม่เพราะว่าเมื่อกี้อะเพราะว่าเมื่อกี้อะเป็น feel แบบว่าเริ่มเหมือนคุยกับพี่พี่แล้วก็เริ่มเมาท์มอยอะก็เริ่มแบบ
อ่า
จะ
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวหลุด
กลัวหลุดกลัวหลุด
อ่า
เปล่าหรอกให้เขาตอบเองว่าเรื่องของเขา
คิดว่าใครเนื้อหอมกว่ากัน
อ่าแล้วแล้วแล้วถ้าเขาว่ามาจีบผ่านเราสมมติอ่ะ
แล้วคิดว่าใคร
สมมุติถ้าเกิดเขามาเพื่อนเรามาจีบผ่านเพื่อนเราเพื่อมาจีบเราเราต้องบอกเพื่อนเราไหมว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยมาบ้างเถอะหรือว่า
ไม่เออไม่ต้องคัดเยอะ <laughs> พูดเล่นก็
มันมีมั้ยมันมีมั้ยหรือว่า
มุกคิดว่าก็ ก็ถ้า มุกคิดว่าถ้าเพื่อนไม่แนะนำก็อาจจะแปลว่าไม่ไม่เลิศอย่างเงี้ยเออ
เอ อแสดงว่าเราไว้ใจเพื่อน
เพื่อนในกัน
ใช่เพื่อนก็ไว้ใจเรา ก็เลยไม่มีเลย
เออ
ก็คือถือคติ
เพราะว่าเพื่อน
ถือคติให้เพื่อนหาแฟนให้
ก็เฮ้ยจริง ๆ การที่แบบว่ามีคนแนะนำมาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนมีการแบบสสแกนแล้วนิดนึง
สแกนแล้ว
แสดงว่าเราวางบาร์ไว้สูงมากสเปค
มันไม่ได้สูงขนาดนั้น ทุกคนมันไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วสเปคหลักๆเลยของหนูว่าต้องเป็นคนดีไหมที่เข้ามาในครั้งนี้
ต้องเป็นคนดีแน่นอนค่ะ
อุ๊ยข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งคนดีค่ะ
ไม่กินเหล้า
กินเหล้าได้ <laughs> ก็เราก็กิน
อ้าวไม่
ไปเพราะเราก็ดีเออแก๊งเราก็
เออ เราก็ใช้ได้เลย
อ่า
หรือว่าต้องถือศีลมา
ต้องต้องกินเหล้ากับเรา
อย่าพูดอย่างนั้นมันเสียภาพพจน์ต้องปาร์ตี้
อ๋อมันเสียภาพ เพราะว่า
เออ
อ๋อ เพราะว่า
hang out
งานงานค่อน
แบบว่า
ได้
ข้างวัยรุ่น
ต้องแบบไปสังสรรค์กับเราได้จอย
สามารถ จริง ๆ ต้องการคนที่สบายสบายแบบเราอ่ะ คือ
ค่ะ
คือแบบว่าเราเราแบบว่าเหมือนดูดูดูแล้วเหมือนผู้หญิงแบบสำอางสำอางแต่จริงๆก็คือหนูลุยมากๆแบบสบายสบาย
เออ ต้องต้องมาช่วยเราทำงานไหม
อันนี้ อันนี้คือโปรโมทอยู่ใช่ไหม
ใช่
เขาต้องมาช่วยเราทำงานไหม
<laughs> เขาต้องช่วยเราทำงานไหมก็ support ทางจิตใจ
อ่ากลับบ้านเหนื่อยก็ช่วยนวด
แต่งานงานเราทำเอง เออ
ๆมีท้อมีทำใจเกี่ยวกับเรื่องความรักไหม
<laughs>
ก็ท้อ <laughs> หนูว่าท้อท้อแหละ
ปัดน้ำตาเลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่านี่ก็อายุแบบ หนูก็คิดมากแล้ว
แค่ตัวเลข
อายุแบบพอจะสามสิบก็เริ่มแบบว่ามีคิดว่าจะไป
อืม
แบบว่าฝากฝากไข่อะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอคือเตรียมแผนไว้เลย
ใช่จริง ๆ เตรียมไว้ตั้งแต่เตรียมสถานที่ไว้แล้วค่ะ จริง ๆ เหลือแค่ว่าช่วงที่สามารถ
เออ
จะแบบสมสมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่
เพราะว่ามันจะอาจจะต้องแบบอวบขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างนี้นอกจากฝากไข่เรามีไปเช็คดวงไหมว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะมาปีไหน
ดวงเช็คดวงหนูเช็คเป็นแบบ
โอ้
ให้ยิงเข้า Google Calendar มาเลยเป็นวันเลยอะค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
เช็คทุกวัน
ยังไงยังไงยังไง
แล้วแม่นมาก
จริงเห
ยังไงยังไงไหน
เช็คดวงรายวันเหรอ
รอไหนไหน
ฟังที่พี่อยากรู้
เช็คดวงรายวันเหรอ
เว็บอะไรไหนเว็บอะไร
เอาใช่แม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู direct ส่งไปให้
อ่ะ
อ่า
นะ
แชร์หน่อย
ไม่ไม่เป็นยังไงเป็นไงมั้งมุกทำไมทำไมเราถึงต้องทุกวัน
แล้วเขาบอกว่าไงดวงรายวันเรา
คือมันแบบว่า อันนี้มันจะเป็นเรื่องรวมๆมีทั้งแบบว่าเรื่องความรักการเจรจา
อ่า
งานภาพรวมอ่ะ
เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิงมาเป็นวันๆว่าอ้าววันนี้ระวังเรื่องนี้ก็แบบอ่ะก็ระวังแต่เราไม่ได้งมงายนะพี่เออ
เออแต่เราแต่เราเช็คทุกวัน
ไม่เลยไม่เลยไม่มีใครว่างมงาย
ไม่ได้
ไม่มีแค่แค่
ใช่
งมงาย
ยิงเข้า calendar เฉยๆ
อ่าแล้วก็อ่านอ่านเดี๋ยว
ก็แล้วอ่านอ่านแล้วคิวคิวงานยังไม่มีใน calendar
เออเออและอะไรที่รู้สึกว่าแม่นที่รู้สึกว่าอุ๊ยแม่นจริงทำให้เรารู้สึกว่า
โอ
ต้องอ่านทุกวัน
้ มีมันมันก็มีช็อตที่แบบว่า เหมือนประมาณว่าวันเนี้ยจะเป็นวันที่แบบสมมติหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ารู้ได้อย่างไรมันเป็นเรื่องของเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องงานแม่นแต่เรื่องความรัก
เรื่องความรักก็เรื่องความรักมันไม่มีมันมันไม่มีอยู่ในดวงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีตายตัว เออ
แล้วแล้วเขาบอกไหมว่าจะมีเมื่อไหร่
ไม่มีเขาบอกเหรอวันนี้จะเดินไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเสื้อสีอะไร
ไม่มีขนาดนั้น
แล้วมีแบบคิดแบบเสริมดวงเรื่องความรักเพิ่มไหม
ชอบตอบ
สมรวมแล้วความรักตอนนี้
เออถ้าถ้ามันไม่มีแบบว่าเรื่องเรื่องความรักเข้ามาในดวงของเราจะเสริมให้มันเพิ่มขึ้น
หนูคิดหนูคิดว่าเวลาที่แบบว่าไปไปทำบุญอะเราอาจจะมักขอเรื่องเงิน
เออ
จนแบบว่าเทพเขาก็นึกว่า
อ๋อแต่คนนี้คงจะชอบ
อีนี่หน้าเงิน
ขออีกแล้ว
แบบว่าเออคงอยากได้แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเดี๋ยวลองไปขอใหม่
อ่า เออ
แต่ว่ามุกมาเล่นยูริหรืออะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
คิดจะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องความรัก
เหมือนว่าเปิดกว้างเรื่องความรัก
โอ้ เปิดกว้างเอ้ยเปิดกว้างแน่นอนจริงๆ
เออ
อ๋อก็ไม่ติดใช่
กว้างแน่นอน
ใช่จริงๆมันคนแบบเปิดกว้างอยู่
ไหม
เออ
แล้วเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่บ้านก็ค่อนข้างแบบเปิดเปิดกว้างจริง
เปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็แล้วแต่เรา
แล้วมีไหมอ่ะสาวสาว สาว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 แมนแมนอะไรอย่างเงี้ยมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงหนูเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วมันจะแบบ
เสร็จแล้ว special อย่า
คือจะ คือจะชอบใครที่เราชอบอ่ะเออแต่ว่าแต่แต่
อ๋อ
มันคือมันคือล่าแพ้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เราชอบเราจะไม่ค่อย คือ อันนี้แบบสเปคของตัวเองเนี่ยจะชอบคนคล้ายๆตัวเองแบบหมายถึงว่าแบบว่าไม่
เออ อ๋อ
คือคือมุกไม่ได้ชอบแนวแบบว่า
ครับ
ผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยชอบผู้หญิงผมยาว
เออ
เออ
อ่าแต่ว่าก็มาลุ้นกันนะแต่ว่าดวงได้บอกไหมว่าปีนี้ทันไหม
ๆไม่แต่ยังไม่ ปีนี้จะมีแฟนไหมอะคะ
เออ
เออ
หนูว่าไม่
ทันไหม ไม่ทัน
แสดงว่า
ไม่ต้อง
เนาะ
เขาเดาเหงาวะดิ
ให้ดวงบอกเราหรอก
แย่เลยสิเขาเดา
เขาดาวกับใครล่ะทีเนี้ย
แล้วแล้วแม่แม่เขาดาวกับใครอ่ะ
คนเดียว
โอ้
คนเดียวคนเดียว
โอ้ยแรงกว่า แยกกันค่ะ
เดียว เราอยู่คนเดียว
ไม่ไม่
แล้วแม่ไปร้านไหนร้านเดี๋ยวแม่ก็ชวนหนู
เรา
กะว่าหกโมงจะนอนเลย
ด้วย
เออ
หกโมงนอน
หกโมงเย็นจะนอนเลยเช้าวันที่
ใช่
อ๋อเหรอ
หนึ่งตื่นมาใส่บาตร
ตื่นมาอีก
เออ
ใส่
อีกปี
แล้วเที่ยง
บาตร
ใหม่
เที่ยงคืนขึ้น
เม
ใช่
มาสวดมนต์
ลาโทนินแล้วนอนเลย
อ๋อโอเคแล้วก็แม่ไปวัดไหนกันอ่ะ
วัดไหน
ไปด้วย
เออเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
ไปสวดมนต์ข้ามปีกันเนาะแม่เนาะ
เออ
เออแล้วช่วยหาให้ด้วยนะ
เออ เอาหนูต้องหาให้แม่อีกเหรอ
<laughs>
เอา
<laughs> แม่ชวนด้วยแล้วกันค่ะชวนด้วย
อ่ะ ช่วงนี้เหมือนแบบว่างานค่อนข้างจะเยอะขออนุญาตแบบว่ามีการร่วมมือร่วมมือกับทางแบบนี้อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เอ่อมุกร่วมมุก
อืม
<laughs> ร่วมร่วมได้ร่วมงานกับชีฟเนี่ยมามา
อ่
อ่าโอ
หลากหลา
า
เคเข้าแล้ว
ยงานแล้วก็
ใช่
อย่างอย่างอย่างงานที่แล้วก็จะเป็นเดินแบบเทสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง
ก็แบบว่าพี่ตุ๋ยผู้บริหารชีฟอะเขาก็จะเรียกว่า create
ดีไซน์
อะไรต่างๆให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างวันนี้ก็แบบมาร้องเพลงคริสต์มาสอย่างเงี้ยค่ะมุกคิดว่างานหน้าน่าจะมีการ
เห็นไหม
สลิงโหนลงมาอย่างเงี้ยค่ะใช่
ว่าแต่ว่า
เลย
เพราะว่า
เห็นทางชีฟก็จะแบบมีการร่วมมงร่วมมือสนับสนุนอะไรอย่างงี้กับทางซีลงซีรีส์เราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ Apple Sheep ก็คือแบบสนับสนุนซีรีส์ที่มุกทำอยู่ด้วยของ เอฟ อาร์ ที Entertainment ซีรีส์ Shade ค่ะ ก็เป็นซีรีส์ Girl Love โรงเรียนหญิงล้วน
นี่
ที่เราเป็นคุณครูแล้ว
เออถือว่ามัดเฮียมัดมือชกเฮียตุ๋ยเลยคือร่วมงานกับเราไปนานๆเลย
ใช่ก็ร่วมงานกับหนูไปนานๆนะคะ
เออ
แต่ว่าหนูก็แอบบอกไว้ก่อนเพราะว่า
<laughs> อ่ะ
คราวที่แล้วเป็นคราวที่แล้วเป็นเดินแบบคราวนี้เป็นร้องเพลงก็กลัวเหมือนกันว่าจะต้องห้อยสลิงมาจริงๆในคราวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ เขาทุ่มอยู่แล้วสำหรับตัว
เอออาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจจะเป็นละครเวทีก่อน
โอ
อ่
กันอะไรอย่างงี้ไหม
้
า
ซึ่งโมเดลนี้ก็พร้อมทุกอย่าง
เอิมสลิงอาจจะยัง
อ๋อ
แต่ว่าละครเวทีอาจได้
<laughs> ได
เอ้อ
เพราะฉะนั้นฝากหน่อยเพราะว่าแบบฝากคอลเลกชันใหม่ด้วยของทาง
อะไรอย่างงี้ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ฝากเอ่อ Monchhichi x Sheep ด้วยนะคะ ก็เป็นคอลเลกชันที่น่ารักมากๆ แล้วก็มุกรู้สึกว่ามันเป็นสีชมพูที่ถูกต้องมอนชีชีก็คือทุกคนชอบอยู่แล้ว
โอ้
ส่วน Sheep ก็เป็นแบรนด์ของไทยเนาะที่แบบว่า มาไกลมาก ก็ก็ก็หวังว่าแบบคอลเลกชันนี้จะแบบหมดเร็วๆ เกลี้ยงเร็วๆ ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณมุกฮะพี่เตย
ขอบคุณมากแม่ๆ
เรียบร้
ลูก
ค่ะ
อย
เธอนี่ก็มองตรงไปก่อนมองตรง
ค่ะ